เออพอดีผมจะถามพี่อ่ะเรื่องชิงบ้านอะครับพี่
ครับ
มันสรุปว่าอะไรเป็นไงบ้างพี่ผมไม่ได้มาประชุมผมไม่ได้
เออ ถ้า
ไม่รู้ข่าวสารเลย
ถ้าบ้านโดนจิ้มก็ต้องลงมาเล่นครับ
ถ้าบ้านโดนจิ้มต้องลงมาเล่น
แต่ถ้าบ้านไม่โดนจิ้มไม่ต้องลงมาเล่น
หมายความว่าไงพี่ก็คืออย่าง SMD เนี่ยมีบ้านอยู่แล้วใช่ไหมถ้า
ใช่ครับ
ก็คือถ้าโดนแก๊งอื่นจิ้มก็คือ
ต้องลงมาเล่น
เราจะเล่นยังไงอะพี่เล่นเป็น story เหรอหรือว่าลงมาเล่นชิงบ้าน
ก็ต้องลงมาเล่น เล่นเขาบอกเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
ก็คือเล่นชิงบ้านที่ว่าไปงัดธนาคารเอาเงินทองไปหยอดอะเหรอพี่
ใช่ครับ ใช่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 ครับใช่ใช่ รูปแบบเหมือนเดิมแล้วก็แต่ก็คือใช้ EMP ไม่ได้นะเดี๋ยวกันรอบนี้กลัวมีคนเหลี่ยมไปวาง EMP ใส่รถคนอื่นก็ใช้ EMP ไม่ได้ เคมไม่ได้เหมือนเดิม ก็คือวิ่งเข้าวงเหมือนเดิมอะ
ก็คือถ้าไม่มีคนจิ้มก็ไม่ต้องเล่นถูกไหมพี่
ถูกต้องครับแต่ว่า ผมเดาว่าถ้าสมมุตินะเขาเห็นว่าถ้า SMD อ่อนกำลังอ่ะน่าจะมีคนจิ้ม <coughs>
อืม
แต่ผมว่าอยากให้ฟ้าเอาลุมคนมาชิงนะมันก็แค่ลุมคนอ่ะอุ้ยเฮียรถคันนี้มันโกงยังวะ
โกงอะไรพี่ยังกำเลยเทีย
<laughs>
บรถที่ดาวไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
เออดีจริงเออโดยที่ดาวขับมัน
ใครขับรถที่ดาวมาขับที่นี่บอกกำทุกคันอ่ะผมบอกให้
ร้องหมดนะ <laughs> ผมยังร้องเลย
เออแต่ร้องเละอ่ะแต่ร้องเละอ่ะผมบอกเลยรถที่ดาวอ่ะแม่งดีจนดีไม่รู้จะดีไงแล้วร้องทุกคันอ่ะ
ดีดี
เออ ก็คือเรื่อง พอดีผมจะถามพี่ด้วยอย่างเห็นคือล่าสุดอะมิสเตอร์บอสเขาคุยกับผมเขาบอกว่า
เป็นไงบ้าง
ไอตัวสล็อตที่มันว่างอะอย่างสล็อตเทียสล็อตฮิโรชิอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าถ้าไม่ได้มีการอัปเดตแบบว่าเอาคนเข้ามาหรืออะไรอะจะโดนยึดไปทั้งสล็อตเลยทั้งบ้านทั้งรถเลยเหรอพี่ รถประมูลอะ
อืม ไม่นะ เอามาจากไหน
อ้าวแล้วทำไมเขาบอกผมงั้นนะ
เขาแกล้งเปล่า ผมบอกว่าวันนั้นอ่ะผมเรียกคุยผมได้คุยแล้วSMD ฮิโรชิเฮีย แล้วก็ Triple X ที่ผมได้คุย
อ่า
ทุกแก๊งเขาก็ประสงค์ที่ว่า จะขอพักก่อนขอพักก่อนก็ผมก็เลยทำตอนนี้ในเนี้ยในชีสภาจะมีหัวข้อใหม่และล่างสุดคือพักพักสล็อต
ครับ
พักแก๊งพักสล็อตก็ชื่อ SMD ก็ชื่อ
อ่า
SMD ไม่น่าอยู่ในนั้นด้วยนะน่าจะเป็นชื่อของTriple X นมผง เทีย ประมาณคือแก๊งที่เขาพักสล็อตอะก็จะไปอยู่ในนั้นเป็นแก๊งที่ ก็คือจะไม่มี story อะถ้ามี story ต้องรับผิดชอบอะเขาจะความหมายผมไหม คือต้องไม่มี
อ่าฮะ
story อะเพราะว่าไม่มีคน ก็คือต้องไม่หาเรื่องหาราวต้องไม่อะไรอะไรเงี้ยก็คือพักสล็อตอันนั้นคือส่วนเรื่อง จะลบชื่อแก๊งออกผมยังไม่มีนโยบายนั้นตอนนี้ที่จะลบผมที่ผมจะทำแค่ Set Zero กับแก๊งอะไรไม่รู้ที่บิดเงินแล้วหายไปเลย แล้วผมติดต่อเรียกครบ7 วันถ้าเผื่อไม่มาผมก็อาจจะเอาสล็อตออกจากชีตสภา
อ้าวแล้ว ทำไมตอนเขามาคุยกับผมทำไมเขาบอกผมอย่างนั้นนะพี่ บอกว่ารถประมูลก็จะโดนยึดบ้านก็จะโดนยึดผมก็งง
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ก็คือบ้านอ่ะมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมถูกไหมพี่ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีใครจิ้มพวกผมอะ
ถูกต้องถูกต้องแต่ผมถ้าเดาอ่ะมีแน่นอนเพราะว่าผมไม่เปิดเผยคุณจิ้มนะ บ้านมีแน่นอนผมว่ามีคนจิ้มแน่นอน แต่ว่าสล็อตแก๊งมันเป็นสิทธิ์ของเขาเช่นสมมุตินะผมไปยุบแก๊งฟ้า วันหนึ่งแก๊งฟ้ากลับมาทำไงอะ ถูกป่ะ ใช่ไหม นั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนั้นหรือแม้กระทั่ง Triple X เองเนี่ยผมก็ไม่ได้ยุบเพราะว่าเกิดวันหนึ่งเขาอยากจะกลับมาเล่นเขาได้มีแก๊งเล่นอยู่ ผมก็เลยไม่ได้ยุบนะ ไม่มีแล้วก็เรื่องรถประมูลผมไม่ได้ไปยุ่งเลยยกเว้นวันหนึ่งที่ฟ้าเดินมาบอกผมว่ามีความประสงค์จะ ยุบแก๊งขายรถประมูลเท่านั้นเอง ผมรู้ดีรถประมูลแต่ละแก๊งได้มาด้วยความเหนื่อยบางแก๊งก็ต้องอัดมาบ้างอะไรบ้าง
น้องผมมัน อยากพูดอ่ะคือยังไงพีเตอร์
เดอะบอสมา
คือยังไงนะครับสภาเล่าใหม่
เขามีอะไรวะ
ก็อย่างนี้ของฮิโรชิของ SMD อะผมว่ามัน
เดี๋ยวมันมาอยู่แล้วเข้าใจ
คือคนอะมันอยู่ในสล็อตพี่ถ้า
คือหญิง
เห็นแล้ว
โดนจิ้มหรืออะไรมันพร้อมที่จะเล่น
ชายอย่างละเจ็ดใช่ไหม
ของฮิโรชิก็พักแก๊งไปก่อนส่วนเรื่องรถประมูลจะไม่มีการยึดแน่นอนจนกว่าฟ้าจะมาขายเอง ใช่ครับ
เอาแล้วแต่ว่าเรื่องบ้านอะตัวฮิโรชิถ้าสมมติว่ามีคนยื่นเรื่องบ้านของฮิโรชิก็
ครับ
ต้องลงมาเล่น
คือถ้าเราถ้าไม่มาเล่นเหรอพี่
ไม่มาเล่น
มันมีชุดไหนบ้างครับ
ก็ถ้าปล่อยบ้าน
ก็เสียถูกต้องก็วันนั้นพี่คุยกับฟ้าแล้วจำได้ไหมที่มีฟ้ามีเทีย
นมครับผมเลือกเอง
และหลังจากฟ้าก็มี Triple X มาก็ทุกแก๊งยืนยันว่าเรื่องบ้านเข้าใจมันต้องเป็นไปตาม นั้นอยู่แล้วอ่ะ
เพราะว่าหลังจากนั้นมันมีประชุมอีกรอบนึงผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
แต่ อ๋อไม่ แบบไอ้เรื่องแก๊งอ่ะไม่มียุบแน่นอนถ้าเผื่อเรายังติดต่อได้ภายใน7วันไม่มีแก๊งไหนถูกยุบแน่นอน
อ่าฮะ
ถ้ามันติดต่อไม่ได้ก็คือมันติดต่อไม่ได้ถ้า7วันแล้วไม่มาติดต่อเนี่ยเราก็จะประกาศเรียกใน DC ไอ้พวกส่วนใหญ่แก๊งพวกนี้คือเป็นแก๊งที่บิ
เรียบร้อยแล้วครับ
ดกู้เงินบิดแล้วหายไปหนีหายไปเนี่ยผมก็เลยจะทำขั้นสุดหรืออาจจะแจ้ง
เดี๋ยวผมทักไปละ
breaking ด้วยซ้ำไอ้พวกเนี้ย <coughs> แต่ถ้าอย่างเราติดต่อได้อะไรผมไม่ยุบแน่นอนแล้วก็ คุยกันแล้วว่าจะพัก 2-3 เดือนผมก็เลยลงไปว่าอย่างฮิโรชิเนี่ยก็พักสล็อต2เดือน3เดือนแล้วค่อยเรียกมาคุยใหม่ประมาณนี้ ก็แต่ยังพักต่อก็คุยได้เรื่อยๆไม่ได้ขนาดนั้นแค่
เรา
ส่วนเรื่องบ้านอ่ะต้องถ้าโดนจิ้มต้องลงมาเล่นถ้าไม่ลงมาเล่นก็คือต้องเสียบ้านครับแต่เลเวลบ้านจะยังติดกับฮิโรชิตลอดไปนะ
มีกระเป๋านับไหมครับกระเป๋า
เขาอย่างสมมุติว่า SMD อ่ะพี่เราบ้านเขาจะปรับเป็นยังไงพี่ อันเนี้ยสมมติว่า SMD บ้านเลเวล3แล้วถ้าสมมติว่าเสียบ้านไปพี่จะทำไง
ก๊อบแก๊บอยู่ไหนอ่ะ
ก็คือไม่มีที่ครับยากันตันยาวิ่งใช่ปะ
พี่เห็นละพี่เห็นละ
ใช่ถึงบอกว่าเขาควรมาชิงเว้ย แล้ว เดี๋ยวเขาพี่ว่าเขามาชิงนะไม่รู้นะพี่เดาอ่ะ หรือว่าเขาถ้าเขามายืนสล็อตครบในวันนั้นอ่ะพี่ว่าเขาไม่โดนจิ้มหรอกไม่มีใครอยากให้ แก๊งใหญ่ๆ ลงมาเล่นอ่ะมันเหมือนแบบมันเพิ่มคู่แข่งเขาอ่ะ
แต่ผมว่าโดนว่ะ ฮิโรชิก็คิดว่าน่าจะโดนเพราะว่ามันปล่อยเงียบมาสักพักแล้วไงพี่
แต่ว่า SMD พี่ว่าเดี๋ยวสภามันน่าจะเริ่มไม่เงียบอ่ะ
งบพี่แยกใช่ไหม
หรือถ้าโดนพี่ก็ว่ามันชิงกลับไปไหว
อันนี้ในกรณีถ้าสมมตินะพี่สมมติว่าถ้าขายสล็อตอย่างเงี้ยเขาจะได้บ้านกับรถประมูลด้วยปะ บ้านที่อยู่ณปัจจุบันอ่ะ
ได้แต่ว่าสุดท้ายถ้าเขาโดนจิ้มเขาก็ต้องลงมาใหม่อยู่ดี
อ่า
คือบ้านมันจะปลอดภัยถ้าไม่มีใครไปจิ้มเช่นไม่มีใครอยากเจอ RR ก็ไม่ต้องไปจิ้ม RR R ก็จะอยู่ปลอดภัยเข้าใจใช่ไหม
อ่ะ get อยู่พี่
แต่คือเราไม่ได้รื้อหมดเลยแต่ว่ามันจะจิ้มลงมาได้ แล้วถ้าแก๊งที่ชิงเยอะๆเฮียหมัดก็จะเพิ่มบ้านอีกนะ ที่ว่ามันพอมันเพียงพอนะถ้าเราเกณฑ์คนมาเล่นนิดนึงนิดเดียวเอง เกณฑ์คนมาเล่นวันเดียวอะไรเงี้ยพี่ว่ามันเพียงพอไป
แป๊บนึงนะครับผมถามผู้หญิง
อย่างนี้ก็คือจะมีชิงทุกเดือนเลยถูกไหมพี่
โอ้อันนี้ไม่รู้เลยว่ะ
ไม่งั้นถ้าเรื่องระยะเวลามันนานเกินไปอ่ะอันนี้ผมสมมติเฉยๆนะพี่
เข้าใจว่าเราจะ comeback ยาก
อ่าใช่พี่
เข้าใจอันนี้
ถ้าสมมติว่าเป็นแก๊งที่เคยมีบ้านอย่างเงี้ยเราก็อาจจะได้บ้านกลับมาต้องรอประกาศแบบ4-5 เดือนมาชิงทีนึงผมว่า
ได้อันนี้เดี๋ยวพี่ลองเสนอเฮียหมัดดูบางทีเขาพักจริง3
มันงอมอยู่อะ
เดือนเนี่ยแต่ถ้าเขากลับมาเขาจะได้ comeback บ้านเมื่อไหร่นานไหมอะไรเงี้ยหรือว่าแบบบ้านควรจะชิงทุก กี่วันอะไรเงี้ยครับ ดีนะดีนะเรื่องนี้พี่ว่าดีนะถ้าไม่วุ่นวายกับผู้จัดเกินไปนะพี่ว่าดีนะ
โออัน 456-9 ครับที่เป็นฮูดอ่ะ
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวพี่ว่าพอดีอ่ะถ้าเผื่อสมมติพักสล็อตวันหนึ่งอยากกลับมา run อ่ะมันก็จะน่าจะมีชิงบ้าน ในเวลาไม่นานอะไรเงี้ยเพราะฟ้าน่าจะพักมี2-3 เดือนอยู่เปล่า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ถึงเวลานั้นก็น่าจะชิงบ้านรอบใหม่แล้วเปล่า
น่าจะพออยู่ชุด
หรือไม่ก็เอาการแหละเกณฑ์คนมาเล่นวันหนึ่งเอาไปหาตาสีตาสาให้หน่อยมันก็ได้มันครบแล้วมันเล่นดีๆหน่อยเนี้ยวันเดียวเอง แล้วก็แค่เต็มที่อย่างแย่ๆนะก็แค่เปลี่ยน position
ไอเล่นอ่ะผมเข้าใจพี่แล้ว ของอ่ะพี่
ของของตัวเองครับ
ก็เอาแขนสั้นออกก็ได้ครับไอ
สะดุ้งอยู่นะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ผมอยากเสนอเรื่องนี้พี่ได้ปะว่าแบบอยากให้มันเป็นของที่ทางสภาให้มา
877-0 ก็คือผมจะสามารถลงได้อีกหนึ่งชุดใช่ไหมครับของผู้หญิง
เรื่องของชิงบ้านแม่งพูดยากจริงว่ะมันแต่ละแก๊งมันไม่
ผมเคลียร์ของผู้ชาย
คือ
เท่ากัน
ด้วยเลยได้ไหมครับ
อาวุธอะ อาวุธมันก็เป็นอาวุธของแก๊งอยู่แล้วพี่แค่ทรัพยากรในการเล่นนะพี่พวกกระสุนแม็กยาเกราะ
ผมจะ ของผู้หญิงนี่ก็คือ
AED อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น 6ใช่ไหมแต่ว่าจะเอาลงได้อีกหนึ่งชุด
อย่างน้อยมันเป็นของสภาได้ไหมพี่ลองผมลองเสนอดูอะ
MD น่าจะเดือนหน้านะ ได้เดี๋ยวพี่ลองคุยกับเฮียหมัดดูอีกทีเรื่องของ
ฮัลโหลครับบางที
งั้นพี่มีสองเรื่องที่จะคุยให้ก็คือเรื่องของ
ครับ พวกกางเกงนี่นับไหมครับ
มันมีพวกตั๋วเงินแดงกับแคปซูลนะในรถอ่ะ
ชิงบ้านเนี่ยมันจะทุกกี่เดือนส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
มันก็ เยอะอยู่นะ
เผื่อแบบว่าแก๊งที่เขาพักไปเขาอยากจะ comeback ให้รู้ว่าเขาจะได้ชิงเมื่อไหร่ไอ้
อ่า
ไหนไหนไหนคันไหน
กรณีหนึ่งเรื่องของการเล่นอะไรเงี้ยมันเป็น
เนี่ยครับ500 โล
คันดำใช่ไหม
เกาะเพ
ข้างหน้าเนี่ยใช่
F4 สีน้ำเงินใช่ไหมครับไอ้กางเกง
น AD นี่เป็นส่วนกลางได้ไหมหรือว่าต้องออกเองอะไรเงี้ย
F4 ที่มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนั้น มันเป็นสีม่วงหรือสีน้ำเงินอะ
อ่าครับ
ขอดูหน่อย
นะสองเรื่อง
<laughs>
เขาหยิบทีเดียว
ไอ151อะครับ-23อะ
กิฟให้เขาได้อยู่นะ
มันนั่นเป็นสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอ
ไอ้เต็งมันวงใหม่กว้างอย่างวะ
เออพี่รถอันนี้หนู
เอ้ยไม่ใช่ไอ้เน็กไอ้เน็ก
ถ้ามันเป็นสีน้ำเงินผมเอาออกด้วยครับ
ได้ครับได้นะ
เน็กวงใหม่กว้างจัง
โอเคพี่โทษที
ลั่นอยู่แล้วครับ คนนี้ลั่นอยู่แล้วครับ
เฮ้ยช่วงนี้ได้ข่าวสายสี่เปรี้ยวจัดเลยดิ
อุ้ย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 
เอ้ยพี่สายฟ้าเอาพี่เฟรมกับไอ้นั่นออกให้หน่อยดิพี่
ฮะ
พี่เฟรมกับไอ้ขวดออกให้หน่อย
ออกที่ไหนออกที่นี่เหรอ
ใช่พี่
เอาออกทำไมอ่ะ
มันจะมาเล่นนี่ มันคุยกับพี่ตอนเวลา บอกว่าให้คนไปเอามาเอาออกเลย
ไม่เอาออกไม่เอาออกไม่เอาออก
เรื่องของมึงพี่แค่นั้นแหละ
ก็เหลืองกู
แก๊งมันดับไปแล้วเว้ยก็ควรจะปล่อยคนออกมาให้ผมเลยแล้วคนของผมเว้ย
นี่จะขึ้นเทียโกบอกไปเน็กบอกไปอื้อ
ใช่ พวกพี่มีบารมีหาใหม่ได้อยู่แล้ว
ครับน้อง
นับภาษาใจไอ้ขวดทำไม
ครับ
ไอ้ขวดไอ้พี่เฟรมมันก็ไม่ได้มีความหมายหรอก
ครับ
วันนั้นก็เห็น SMD ลุมด่ามันไล่ตะเพิดมันเลยนี่
พี่ต้าพี่จำคำพูดไว้นะว่าแก๊งผมมันดับไปแล้ว เดี๋ยววันไหนที่ผมกลับมา
อะไรพี่ไม่ผมบอกให้ฟังมันเป็นเรื่องจริงไหมหรือว่าผมพูดเรื่องไม่จริง
ตามนั้น ไม่จริงมันก็ยังอยู่ตลอดนะ
อยู่ตลอดพี่ผมไม่เห็นพี่เล่น airdrop เลย พี่ต้องยอมรับไว้พี่
ใช่ใช่ใช่ผมเข้าใจครับคุณ
ใช่ผมเข้าใจว่าพี่พักผ่อน
แบดดี้ผมเข้าใจดีครับ ถูกต้องคุณเข้าใจถูก
แต่ว่าพี่ก็ต้องเอา
คุณเป็นคนที่มีมุมมองมีมุมมองที่ดีนะ
ใจ ใจมัน
ใช่
มันก็ไม่อยู่นะ
มันควรจะระบายของมันเฟ้อกันเยอะเกิน ผมเข้าใจเฮีย
มันบอกว่าถ้าพี่ไม่เอามันออกรอบนี้มันจะไปต่อยไอ้มันจะไปต่อยแก๊งใหญ่อีกอันนี้มันฝากมาบอกนะบอกไว้ก่อนเลยรอบนี้น่าจะหนักอยู่น่าจะแทงเลยไม่ต่อยด้วย
ที่ให้ใช้ของตัวเอง
มันกล้าทำไหมล่ะมันกล้าทำก็ลองดูดิ
มี skin อยู่
ก็กางเกง169ครับเอาออกได้นะครับ
ครับ
กางเกงวอร์มอะ
เท่าไหร่ครับ
สีเทาอะครับ
เน็กแต่ว่าถ้าโอเคโอเคขอบคุณครับมีอะไรถามได้ตลอดเลยครับไอแต่ว่าเทียโก
ขอข้าวจานนึงผมยังไม่ได้ไปขอข้าว
อ๋อ พี่
40พี่
แบ็คมีไหมครับ
ผมไม่มีพี่ผม
อ๋อผมให้พี่ก็ได้พี่ฟ้าพี่มาได้เลยพี่
740น้องก็มีแต่เองแหละที่ไม่เคยทิ้งพี่อะใช่ไหมล่ะ
เน็กให้แบ็คด้วยดิเน็ก
740น้อง
มีพี่เดี๋ยวพี่ซื้อก็ได้พี่ซื้อก็ได้เอา
ไม่เป็นไรพี่มาพี่แบ็คเรียกอะไรพี่แบ็ค
เลข154น้อง
ของหมดแกงแทบแตกเลยเหรอ
อายุใหม่นี่ว่าพี่เฟี้ยวว่ะพูดเองเฟี้ยวจัดเลยน้อง
ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เน็กไม่ยอมไปเล่นโคคาร์ถูก
กูค้าเดี๋ยวพี่ผมไม่ไปไม่ทันเลยพี่
อ๋อ
เขาซ่อนรถในรอบเนี้ย
ไม่
ผมวิ่ง ไอ้รอบนั้นรอบแรกเขาซ่อนรถผมวิ่งผิดฝั่งนู่นนะวิ่งไปฝั่งนู้นเขาบอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะไม่รู้ดิ
ตอนนี้เคลียร์เรื่องเสื้อผ้าอยู่เหรอ
ใช่ครับพี่ผมเอาเสื้อผ้าออกอยู่ครับพี่มันเยอะ
เทียโกได้10 ชุดนะรู้ยัง
อ้าว เดี๋ยวขึ้นเร็วๆนี้ไม่เป็นไร
อุ้ย
เอาแล้ว
พี่ฟ้าแต่ว่าพี่ก็สู้ๆนะไม่พี่ โหพี่ไม่เอาอะไรเลยอะ
ไม่เอาอะไร
คือพี่ฟังนะแก๊ง SMD อ่ะถ้ามันไม่มีหัวแก๊งอ่ะน้องๆมันมาเล่นกับใครพี่ถามมันยัง ผมจะถามคำนี้ดีกว่าน้องๆมันมาเล่นกับพี่ต๊อดถ้าไม่มีพี่ต๊อดมันก็ไม่เล่น พี่สังเกตดูดีๆนะ
จี้ทำสัญญาหน่อยครับ
มองออกนะพี่ไม่ใช่ว่าผมมองไม่ออก
นี่โอ้ย
ถ้าพี่ไม่อยู่เขาก็ไม่อยู่กันพี่ถ้าวันไหนพี่อยู่เขาก็มา
เน็ก ขึ้น
มองออกขนาดนั้นเลยเหรอ
รออะไรพี่ชายผมนั่งจับตาดูพี่ตลอด
ขึ้นเทียโกเร็วๆนี้แถมฟรี75 ล้านนะ
โอ้ยเอาพี่เอาเดี๋ยวผมขึ้นพรุ่งนี้เลยพี่
ฮัลโหลพี่ต้าแล้วถ้าพวกผมจะลง tier ซิล 75 ล้านอ่ะ พวกผมได้บ้างไหมพี่เนี่ยไม่ไหวแล้วอยากลง tier ซิลแล้วเนี่ยพี่มีอะไร
เอานะผมไม่ผม
ไหม เดี๋ยวจะอยู่ tier Gold ต่อให้
พี่วันชิงบ้านมาผมขึ้นจริงพี่ผมขึ้นจริงอันนี้รับปากนะขึ้นนะ ผมขึ้นจริงนะ40ผมเอาบ้านหลังไงนั่นด้วย
มีฟ้ามีฟ้าก็มีเน็กก็มีเหมือนกันทุกอย่างเท่าเทียมครับ
สวยหวานเจี๊ยบ
รวมถึงวันหนึ่งของ RR ด้วยเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรที่เขาขึ้นก่อนอะไรเงี้ยมีเหมือนกัน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ความเท่าเทียม
ทุกอย่างเท่าเทียมแต่ตอนนี้ขอให้แบบทยอยผลักดันไปก่อน
รอบนี้ชนรถน่าจะไม่ได้เรื่องแล้วนะรอบเนี้ย
รถไปเรื่อย
อันนี้เดี๋ยวผมขอแทรกแป๊บนึงในส่วนของผู้ชายจะมีชุดไหนเอาออกอีกไหมครับ
เห็นไอเลขที่ผมบอก
เรื่องกางเกงออก
116
เห็นหน้าแบ็คนี่เคลียร์ยันสล็อตเสื้อผ้าน้องแบ็คเอ้ย
แล้วครับ
เออไง
ทีหนึ่งครับ
แบ็คมีสาวด้วยเหรอ
ที่มันเป็นเกงวอร์ม
รู้จักกันนะพี่รู้จักกัน
ใช่ครับคนรู้จักเฉย
ๆอุ้ย
เราจะออกไหมครับของเสื้อ
อันนี้แค่คนรู้จักจริงเหรอเนี่ย
ไอเหมือนของผู้หญิงอ่ะที่ผมจะเอา
คนนี้ป่ะที่หุ้นส่วนอะไรใช่ป่ะแบ็คใช่ป่ะ
โอ้ ครับครับพี่ครับคนนี้ครับ
ที่อยู่อันนี้อยู่แก๊งอะไรนะไดเอ็กใช่ไหม
ครับไดเอ็กแก๊งดีครับแก๊งนี้น่ารักครับพูด
แล้วก็184
ชื่ออะไรครับคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ชื่อแจมครับชื่อแจม
โอเคครับพี่ต้าเดี๋ยวผมขอตัวนะครับ
โอเคฟ้าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเค184
โอเคครับแค่นั้นแหละ
มันลั่นมากเลยนะพี่สายสี่ตอนนี้ผมไปเล่นกับน้องมันน้องมันก็น่ารักนะมันมาเล่นให้ตลอดคือมันเหมือนมันแก้พร้อมแก้ตลอดเลยอะ
ไม่เอา
ลั่นจัดเลย
พี่ชายไม่เอาเพ่
ลั่นมากเลยน้อง เล่นกับวิงไม่มีเบื่อเลยอ่ะมาแก้ตลอดเลย
โอ้เจอกันทุกวันซ่อมไฟ
โอเคน้อง
75 ล้านนะ75 ล้านนะอันนี้ผมพูดลอยๆนะ
โอ้ย
ปาน้องปา